ใครที่เคยดูการแข่งขัน วี ซี ที Pacific เนี่ย เราจะเห็นเจ้าสิ่งนี้บ่อยมาก นั่นก็คือสัญลักษณ์ตัว Z ที่จะปรากฏบนจอของนักแข่งค่ะ ซึ่งตัว Z ก็จะย่อมาจากคำว่า Zowie ค่ะ อย่างจอที่อยู่ในการแข่งขันเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ Zowie XL สองห้าหกหก X บวกค่ะ ซึ่งทาง Zowie ก็ได้ส่งมาให้เราทดสอบด้วยค่ะ <laughs> ตอนนั้นคือรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณครับเอ่อเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากันที่หลังค่ะ เราจะข้ามไปที่รีวิวความรู้สึกหลังใช้งานจอ Zowie 400Hz แบบจริง ๆ กันดีกว่า ซึ่งความรู้สึกแรกตอนที่ได้ใช้จอตัวเนี้ย ต้องบอกก่อนว่าตื่นเต้นมากคือแบบเองจอ สี่ร้อยเฮิร์ตซ์ตอนนั้นรู้สึกว่าเชี่ยเราจะกลายเป็นพระเจ้าแล้ว เออ นั่นแหละ ตอนนั้นมันก็คิดประมาณนั้นแหละค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะตอนนั้นคือเราปรับตัวไม่ได้ค่ะ ด้วยความที่แบบตาเรามันชินกับจอ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์ใช่ไหมคะ แล้วแบบอยู่ๆเรามาใช้จอ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์เนี่ย คือภาพมันชัดจริงตอนที่เรา test แบบโหทุกอย่างมันเร็วมากดีมาก แต่ว่าตอนไปเล่นจริงๆอะแบบมันยิงไม่ได้เว้ยคือแบบมันเห็นชัดนะเว้ยแต่แบบทำไมยิงไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ซึ่งตอนนั้นก็ใช้เวลาปรับตัวประมาณ สามสี่ วันค่ะ หลังจากที่เราเริ่มปรับตัวได้ละคำถามต่อมาคือ แล้วจอตัวนี้มันช่วยได้เยอะไหม ต่อไปไม่ต้องคิดเลยนะคะว่า ช่วยได้ค่ะ อย่างน้อยก็ช่วยเรื่องความมั่นใจละอย่างหนึ่ง ซึ่งไอ้ความมั่นใจเนี่ยแหละค่ะ โคตรสำคัญอ๋อแล้วก็อีกเรื่องก็คือ การที่เราจะใช้เจ้าจอ สี่ร้อย เฮิร์ตซ์ให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ย เครื่องคอมพิวเตอร์เราจะต้องดันให้ถึง สี่ร้อย FPS ด้วยเช่นกันนะ
เฮ้ยตีหลังหลังตรงนี้ก็มี
ช็อตนี้ตกใจมาก แบบเองค่าสะบัดโคตรเร็วอะแต่ว่าจังหวะที่สะบัดอะภาพมันชัดมากมันแทบไม่เบลอเลย ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยถ้าเราจะพูดถึงเรื่องเทคโนโลยีมันคือ Diag ทู ค่ะ ซึ่งมันทำอะไรได้บ้าง อ่ะ ก็คือมันจะช่วยลด motion blur เวลาที่เรามีการเคลื่อนไหวเร็วๆ อย่างเช่นการ flick เมาส์หรือว่า spray control ค่ะ ภาพมันจะไม่เบลอเหมือนจอทั่วไปค่ะ การคุม recoil ก็ทำได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าเราจะเห็นกระสุนแล้วก็เป้าศัตรูชัดเจนในระหว่างที่เราสเปรย์ค่ะ รวมทั้งช่วยลดอาการ ghosting ที่มักจะเกิดขึ้นตอนที่เราลากเมาส์เร็วๆด้วยค่ะ อาจจะพูดเป็นทางการเยอะไปหน่อยแต่ว่า คือสำหรับตัวผู้ใช้อย่างเราอะเรารู้แค่ว่าตอนที่เราสะบัดเมาส์เร็วๆหรือว่า flick เร็วๆอะเรารู้สึกว่ามันยิงได้ง่าย แค่นั้นเลยจริงๆค่ะ แล้วก็เขาบอกว่ามันมีเทคโนโลยีอีก สอง ตัวที่น่าสนใจก็คือตัว Color Fit Band ค่ะ ที่จะช่วยให้เราอะเห็นตัวละคร agent อะเด่นชัดออกมาจากภาพพื้นหลังค่ะ ก็คือมันจะไม่กลืนไปกับพื้นหลังนั่นแหละค่ะสำหรับเกม Valorant นะคะ ก็แนะนำให้ตั้งไว้ที่ประมาณระดับ สิบถึงสิบสอง ค่ะ อันนี้ก็ไปอ่านมาอีกทีค่ะ เขาแนะนำประมาณนี้นะคะ ส่วนตัว Black Equalizer เนี่ย มันจะช่วยให้เวลาที่ตัวละครอยู่ในที่มืดๆเนี่ย มันจะทำให้เราเห็นตัวละครง่ายขึ้นค่ะ อืม แนะนำให้ตั้งที่ระดับ สิบถึงสิบห้า ค่ะ ส่วนใครรู้สึกว่าการตั้งค่าพวกนี้มันดูยุ่งยากจัง สามารถไปดาวน์โหลด XL Setting to Share ได้ค่ะ เลือกซอฟต์แวร์สำหรับเกม Valorant แล้วก็อัปโหลดไฟล์เข้ามาในโปรแกรมได้เลยค่ะ คือใช้งานง่ายมาก แบบไม่รู้หรอกมันดีหรือเปล่าแต่ว่า เออเขาแบบมีให้อะมันก็น่าจะดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะสำหรับใครที่อยากได้ setting ของ Pro Player นะคะ เราสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ Pro Setting ได้ค่ะ แน่นอนว่าอันดับหนึ่งในใจของผมก็ต้องเป็นเทนซังสิครับ กดเข้าไปที่โปรไฟล์ค่ะ จากนั้นก็เลื่อนลงไปข้างล่าง เราจะเจอตรงหัวข้อมอนิเตอร์แล้วก็กดดาวน์โหลดซอฟต์แวร์ได้เลยค่ะ จากนั้นก็อัปโหลดซอฟต์แวร์เข้าไปใน XL Setting to Share ค่ะ แค่นี้เราก็จะสามารถใช้งาน Setting ของ Pro Player ที่เราชื่นชอบได้แล้วค่ะ สะดวกใช่ไหมล่ะ อีกเรื่องที่น่าสนใจก็คือ ใช้จอ 400Hz เนี่ยมันทำให้ rank เราขึ้นไหม เอ่อ ของเราคือ rank ไม่ขึ้นค่ะ ไม่มีเวลาเล่น แต่ว่า Elo Lobby สูงขึ้นค่ะ คือแบบไม่รู้ว่าควรดีใจหรือว่าอะไร แต่แบบตอนที่เล่นอยู่คือนึกคำนี้ได้เลยบอกว่า 400Hz ให้อะไรกับคุณ ให้ล็อบบี้เขียวมาค่ะ โดยสรุปก็คือควรซื้อจอตัวนี้ไหมอืม ถ้ามีงบเพียงพอแบบแบบไม่ลำบากอะ่ะ เออแล้วว่าจะเถอะมันดีจริง ๆ ค่ะ คือมันมีผลแน่นอน ซึ่งมันจะมีผลมากหรือน้อยก็ต้องขึ้นอยู่กับตัวผู้ใช้งานด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เล่นจริงจังขนาดนั้นหรือว่าจะมาทางด้านนี้โดยเฉพาะก็อาจจะต้องคิดนิดนึงค่ะ เพราะว่าราคาแรงจริงค่ะ แต่จอที่ดีก็ช่วยให้การเล่นของเราดีขึ้นจริง ๆ ค่ะ ใครสนใจสินค้าตัวนี้หรือว่าอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์สินค้าได้ที่ใต้คลิปวิดีโอเลยค่ะ โอเคค่ะ